สวัสดีค่ะ มาเจอกับเซลแก้มบุ๋มเองจะใครล่ะนะคะ คนเดิมเลยนะคะ ที่หายหน้าหายตาไปนะคะ วันนี้แก้มบุ๋มนะคะ จะพาลูกค้ามาดูกระบะทำกินนะคะ บรรทุกหนักเป็นตัวเตี้ยนะคะ สุดหล่อของเราตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมิซูนะคะ All New Triton นะคะ เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ถามว่าท็อปสุดไหมยังไม่ได้ท็อปสุดเนาะตัวนี้อ่าตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชันมันมีอะไรกันบ้าง แต่ที่ประเด็นสำคัญนะคะก่อนจะชมรายละเอียดมันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งหรือ subscribe แก้มนิดนึงนะคะ มาดูกันเลยค่ะนะคะ ว่าโซนด้านหน้าเราเริ่มจากฝากระโปรงเลยนะคะ ว่าเขามีจุดเด่นมีเสน่ห์ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะคะบอกเลยนะคะตระกูลมิซูเป็นอย่างนี้มาค่ะ แทบทุกรุ่นเลยนะคะอ่าเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะคะ ตรงนี้เขาจะมีปุดขึ้นมานะคะ อยู่ประมาณสองเส้นนะคะ ลักษณะของเขาคือจะเส้นยาวตรงมาตรงที่ฝากระโปรงหน้ารถเลยนะคะ ตอนนี้อ่าโฉมรูปแบบเขานะคะของมิซู triton นี้นะคะ รูปแบบเขาก็ทรงออกสปอร์ตเหมือนปาเจโร่อะค่ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องโคมไฟกันดีกว่าไฟหน้าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าตัวนี้นะคะ ไฟรุ่นนี้บอกเลยค่ะเขายังไม่มีนะคะ หรือว่ายังไม่มีส่วนของไฟ daylight เนาะตรงนี้นะคะ ไฟหน้ารถนะคะ มันยังไม่มีส่วนของไฟ daylight นะคะ แต่ว่าจะออกแบบมาเลยนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะฮาโลเจนอ่าเดี๋ยวให้น้องซูมเข้าไปด้านในนะคะ ตัวนี้ มันก็จะมีไฟสูงนะคะ ไฟหรี่นะคะ อยู่ด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้ ถัดมาจากตรงนั้นนะคะ ความเป็นของรูปแบบมิซูนะคะ บอกเลยว่าพวกไฟเลี้ยวนะคะ หรือไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้อ่านะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะเป็นโคมไฟที่ใหญ่มากนะคะ รูปโฉมนะคะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ส่วนมากลูกค้าก็จะคิดว่าเฮ้ยมันอยู่ล่างเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แบบกลัวขับไปแล้วรถหินมันกระเด็นใส่อะไรอย่างงี้ ลูกค้าก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่ว่าบอกเลยว่าสวยค่ะ ข้างในนะคะ ตัวนี้ พวกไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านในเลยนะคะ ในส่วนของเส้น Dynamic Shield อ่า ตัวนี้นะคะ Dynamic Shield อ่า ตัวนี้เลยนะคะ จะมีเส้นบางๆนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ อ่า ลากยาวมานี่ค่ะ ถึงกระจังหน้านี่เลย นี่ ชุดแต่งเขาออกสไตล์สวยมากนะคะ บอกเลย อืม ถัดมาจากตรงนี้นะคะเรามาดูช่องระบายอากาศกันนะคะของเขาช่องระบายอากาศเขานะคะตรงนี้อ่าออกแบบสไตล์นี้เลยจะรูปตรงเว้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างในก็จะมีกระจังหน้ารังผึ้งนิดนึงนะคะตรงนี้ ตัวนี้นะคะเป็นพลาสติกอ่าไม่ใช่โครเมียมนะตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะแก้มขอให้ดูเลยนะคะถัดมาตรงนี้นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าโลโก้นะคะของมิซูไททันจะนูนออกมาเลยนะคะตัวนี้อ่า จะเป็นโครเมียมนะคะตัวนี้อ่าเป็นโลโก้ของมิซูเนาะถัดลงมานะคะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างเลยนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่า นี่ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะตัวนี้อ่ามันจะตัดกับตัวสีดำพอดีเลยค่ะนะคะอ่าจะเด่นชัดเลยนะคะตรงนี้ถัดมาจากตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีลูกเล่นอะไรอีก เดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวล้อกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดอกยางยังใหม่กริบเลยค่ะความหนาของยางนะคะใช้งานมาน้อยมากเลยค่ะตัวนี้ไมล์วิ่งมานะคะแกบอกเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน โลไมล์แท้นะคะตอนนี้เข้าศูนย์ได้เลยนะคะแก้มการันตีนะคะความน้อยของไมล์จริงๆค่ะตัวนี้นะคะตัวนี้เราได้มาติดกับตัวรถเลยเนาะตัวนี้นะคะขอบยางนะจะเป็นนะสองสองห้านะคะหกห้า อาร์ สิบหก นะคะตัวนี้เป็นขอบสิบหกนะคะของเดิมๆออกห้างเลยนะคะ อ่าเป็นยางบิสโตนนะคะตัวนี้นะคะที่ว่าติดออกห้างมาเลยนะคะเป็นล้อแม็กนะคะของมิซูเลยออกห้างนะคะดิสเบรกล้อหน้านะคะดัมเบรกนะคะล้อหลังเดี๋ยวเรามาดูกันถัดไปค่ะ พอเราดูจากล้อเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเรามาดูกระจกมองข้างอืม สไตล์ของเขานะคะโดดเด่นสร้างทีละจุดนะคะแกบอกไว้ว่าเลยว่าลูกเล่นเขาไม่ด้อยกว่ากระบะรุ่นอื่นแน่นอนค่ะนะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นโครเมียมนะคะแอบแฝงด้วยนี่เขามีไฟเลี้ยวให้เราเลยนะคะตรงนี้ มีไฟเลี้ยวด้วยด้านข้างนะคะตัวนี้ ถัดมาจากตรงนี้ นะเดี๋ยวเราขยับไปนู่นเลยหลังคานั่นก็จะเป็นเสากาดนะคะรุ่นนี้จะมีเสากาดติดอยู่แล้วนะคะตรงนี้ด้านบนหลังคานะคะถัดลงมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบนอกกันเดี๋ยวข้างในแก้มยังไม่ให้ดูนะคะเดี๋ยวเรา ดูกันทีหลัง มา ตัวนี้อย่างที่แก้มบอกนะคะลูกค้าตัวนี้ เหลี่ยมสันเขาจะมาโดดเด่นมากค่ะนะคะทรงสไตล์สปอร์ตนะคะตัวนี้เหลี่ยมเขาจะมาเลยอย่างที่แก้มบอกนะคะเหลี่ยมสันมาเลยค่ะของเขานี่จะสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะคะก็จะเป็นเหลี่ยมนูนออกมานะคะนี่สไตล์เขาจะสวยมากนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น แทน ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นก่อไฟนะคะตัวนี้ โคมไฟยาวเลยค่ะนะคะแอบแฝงด้วยนะคะ ไฟขาวนะคะอยู่ด้านตรงกลางนะคะอ่าถัดมาตรงนี้ยังไงเขาก็ยังมีโครเมียมนะคะมือจับให้เรานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะจะมีไฟเบรกนะคะดวงที่สามอืมตรงนี้กรอบมันจะเป็นสีขาวแต่เวลาเราสตาร์ทเครื่อง การใช้งานเวลาเราเบรกมันจะเป็นสีแดงขึ้นมานะคะทำให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะเวลาขับรถกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะนะคะสะดวกการใช้งานนะคะตัวนี้ถัดมานะคะมันก็จะเป็นโลโก้มิซูอยู่ใต้นี้เลยเป็นโครเมียมเหมือนเดิมค่ะตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ค่ะแก้มบอกเลยเดี๋ยวฝาท้ายเดี๋ยวแก้มจะให้ดูนะคะตัวนี้ฝาท้ายนะคะจะไม่มีตัว แรงโน้มถ่วงหรือว่าแรงดึงให้นะคะตัวนี้มันจะไม่มีตัวรั้งให้ไอ้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะทำมานะคะตัวนี้ก็จะเป็น ใส่แม็กไลเนอร์มาของมิซูเลยนะคะอ่า มีหูนะคะอยู่ซ้ายขวานะคะอย่างละสามหูนะคะตัวนี้ อ่า เดี๋ยวแกปิดให้ดูไม่หนักนะคะผู้หญิงก็ใช้งานได้ค่ะถือว่าแบบ ไม่ได้หนักเกินไปจนแบบว่าทำให้เราใช้งานไม่คล่องนะคะผู้หญิงตัวเล็กก็ได้ค่ะตัวนี้ ตัวนี้นะคะแก้มบอกเลยนะคะว่าล้ออะไหล่นะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเหมือนรถทั่วไปเนาะยางใหม่นะคะสี่เส้นเลยนะคะออกรถคันนี้ไปนี่แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยค่ะแก้มบอกให้เลยว่า ซื้อคันนี้คุ้มจริงๆค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเขามีลูกเล่นอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแก้มก่อนจะเข้าไปดูภายในนะคะเดี๋ยวแก้มพาแวะนะคะมาดูที่ประตูกันดีกว่านะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะที่ประตูเขาก็จะมีนะคะกาบนะคะเป็นกาบประตูนะคะเป็นชุดแต่งเลยนะคะเป็นของ All New Triton ของมันเลยค่ะออกห้างเลยนะคะอันนี้ของเดิมมันเลยนะคะถัดลงมานะคะตัวนี้นะคะยังแอบแฝงนะคะชุดแต่งเรานะคะเขาก็ยังให้นะคะเป็นมือจับโครเมียมมาแต่ว่าตรงนี้บอกไว้ก่อนค่ะว่าก็อย่างที่ว่าเราเราใช้งานนะคะตรงนี้ให้สะดวกสบายก็คือตัวนี้จะไม่ใช้ push start นะคะตัวนี้กุญแจนะคะกุญแจเขานะคะก็จะเป็นนี่ค่ะจะเป็นโลโก้ของมิซูนะคะด้านนี้แล้วก็จะเป็นระบบล็อกแล้วก็ปลดล็อกก็คือปกตินะคะอ่าตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่ามันเป็นยังไงไป ลุย ตรงนี้อ่าด้านในนะคะบอกเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะตรงนี้ตรงแผงประตู แผงประตูของเรานะคะแก้มบอกเลยว่านะคะตัวนี้นะก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะคะถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ยังมีแอบแฝงพวกหนังบ้างผ้าบ้างเนาะอ่าแต่อันเนี้ยก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ทั้งชุดเลยนะคะตัวนี้อ่าทั้งชุดหมดเลยรวมกระทั่งนะคะตัวกดระบบไฟฟ้านะคะ อ่ากระจกไฟฟ้านะคะมองข้างนะคะขึ้นลงนะคะแม้กระทั่งตัวจับนะคะก็ยังเป็นสีดำ ดำเทาดำด้านเนาะ อ่ะเป็นตัวล็อก ก็เป็นพลาสติกหมดเลยทุกง่ายๆถัดลงมาก็จะเป็นพวกวางขวดน้ำนะคะอ่าใส่ตั้งเหรียญอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้สะดวกการใช้งานนะคะอ่าถัดลงมาก็ตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นพวกลำโพงนะคะเป็นดอกเล็กนะคะจะมีฝั่งซ้ายขวาเลย นะคะตรงนี้ลูกเล่นของมันอ่าก็อย่างว่าเนอะรถใช้งาน นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะข้างในค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่พวงมาลัยกันนะคะว่าเขามีจุดเด่นลูกเล่นอะไรให้เราบ้างนะคะตรงนี้นะคะแก้มบอกเลยอืมเดี๋ยวหน้าให้มันถนัดนิดนึงตัวนี้นะคะพวงมาลัยไม่ใช่หุ้มหนังนะคะอย่างที่บอกเนาะเป็นพวงมาลัยนะคะตัวนี้เป็นยูริเทนนะคะทำจากยูริเทนนะคะไม่ได้หุ้มหนังก็อย่างที่แก้มบอกอะค่ะว่าส่วนมากนะคะรถคันนี้นะคะพูดง่ายๆว่าไม่ได้หุ้มหนังเลยด้วยนะคะอ่าตัวนี้นะคะระบบของมันนะคะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะแต่ ฟังก์ชันอย่างที่บอกนะคะตอนนี้ก็จะมีเครื่องปรับเร่งเสียงนะคะอ่าเปลี่ยนช่องวิทยุได้นะคะมีฟังก์ฟังก์ชันนะคะอยู่ที่พวงมาลัยให้นะคะตรงกลางจะเป็นโลโก้ของมิซูนะคะเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะคะตรงนี้จุดเด่นของมันก็ส่วนมากชุดแต่งมันเนี่ยแก้มสังเกตดูนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมแทบทั้งคันนะคะจุดเด่นของมันมันตัดกับสีดำแล้วมันดูแบบเท่จริงๆค่ะนะคะแล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ตรงนี้ อืมกำลังเหมาะเหม็งเลยค่ะเหมาะมือวงไม่กว้างพอนะคะตรงนี้ นะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะราคานะคะตัวนี้แก้มบอกเลยออกห้างก็จะอยู่ที่ประมาณ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะตอนนี้ออกห้างป้ายแดงเลยเนาะรุ่นนี้เป็นกระบะพันเตี้ยนะคะอ่าว่าทำกินนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูถัดมาดีกว่านะคะตรงนี้ กระจกมองข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้า นะคะเรื่องขึ้นเรื่องลงนะคะ พับนะคะกระจกมองข้างก็พับได้นะคะเรื่องคุ้งซ้ายขวานะคะตรงนี้พับเป็นกระจกไฟฟ้าตรงนี้เลยนะคะถัดมาก็อย่างที่บอกนะคะกุญแจของเขานะคะไม่ใช่ พุชสตาร์ทนะคะตอนนี้เป็นกุญแจนะคะที่เราจะต้องเสียบนะคะเป็นใช้คีอ่าเป็นกุญแจธรรมดาปกตินะคะตอนนี้แต่ที่สำคัญประเด็นมันดีอย่างหนึ่งค่ะนะคะถึงมันจะไม่ใช่พุชสตาร์ทนะคะตรงนี้เวลาเราขับรถกลางคืนเวลามาเสียบกุญแจนะคะมันจะมีไมค์เรืองแสงนะคะอ่ามันจะเป็นแสงสะท้อนเรืองแสงไว้เลยนะคะให้เรารู้ว่าเฮ้ยลูกกุญแจอยู่ตรงนี้นะ <laughs> นี่จุดเด่นมันไม่ก็ถือว่านะรถใช้งานก็ถือว่าคุ้มนะคะตัวนี้อืม เสร็จปุ๊บนะคะตัวนี้อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวแก้มพามาดูนะคะเรือนไมล์กันนะคะว่า เรือนไมล์เขาเป็นยังไงหน้าตานะคะทรงสปอร์ตเนาะอ่ะเดี๋ยวแก้มสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์ดีกว่านะคะว่า หมื่นสามโลนี่จริงๆอยู่หรือว่าแก้มโม อ่านี่นะคะดูเลขไมล์ได้เลยนะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบแปดโลนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าไม่มั่นใจขับรถพาแก้มไปได้เลยค่ะที่ศูนย์มิซูเราเจอกันได้เลยนะคะว่าไมล์น้อยจริงๆนะคะตรงนี้ เรือนไมล์นะคะแก้มบอกตรงว่าจะออกทรงสปอร์ตนิดนึงนะคะอ่าข้างในนะคะจะเป็นกรอบสีขาวนะคะอ่าเพื่ออะไรคะเพื่อแบบว่าเวลาเราสตาร์ทตอนกลางคืนนะคะมันก็จะเห็นเป็นสีขาวขึ้นมาเลยนะคะระบบการใช้งานของมันนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์นะคะ ถังน้ำมันนะคะอ่าตัวนี้มีบูทนะคะมีบูทวัดความเร็วนะคะแล้วก็มีเลขไมล์นะคะให้เราดูนะคะสไตล์ก็ทรงสปอร์ตนิดนึงค่ะตัวนี้นะคะระบบการใช้งานของมันจะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะหน้าปัดมันอ่าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตัวนี้นะคะว่า อ่าคอนโซลด้านหน้านะคะลูกเล่นมันมีอะไรก็อย่างที่บอกเนาะ รถใช้งานจริงๆนะคะตอนนี้ก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะราคานี้ถือว่าโอเคแต่แค่ไม่ได้ขายราคาป้ายแดงไม่ใช่ป้ายแดงซะด้วยสินะคะเป็นรถมือสองปี สองพันยี่สิบ นะคะตัวนี้เป็นดีเซลนะคะอ่าตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออ่าด้านคอนโซลนะคะก็อย่างที่บอกค่ะตัวนี้ไม่มีการหุ้มหนังอยู่แล้วนะคะเป็นอันนี้เอาจะเป็นสีเทาดำเนาะอ่าเป็นคอนโซลของมันนะคะอยู่ด้านหน้านะคะถัดลงมาก็จะเป็นเครื่องเสียงนะคะอ่าถัดลงมาช่องเชื่อมต่อนะคะเป็น ยู เอส บี ให้เรานะหรือว่าเอาไว้ที่ชาร์จแบตก็ได้เนาะตรงนี้ แอร์เขานี่บอกเลยธรรมดาแต่บอกเลยว่า แอร์เย็นนะจริงเย็นมากเลย ได้อยู่นะเรื่องแอร์เนี่ยเย็นอยู่ค่ะ ถัดลงมานะคะเราก็จะมีนี่ ที่จุดบุหรี่ใครที่ชอบดูดบุหรี่ค่ะนี่เลยตรงนี้เลยนะคะเรามีมาให้นะคะตรงนี้มันมีติดรถมาให้แล้วถัดลงมานะคะตรงนี้อ่าตอนนี้จะเป็นช่องเก็บของ อเนกประสงค์ของเราอะค่ะลูกค้าอยากเก็บอะไรอะตังเหรียญ บัตรทางด่วนนะคะตรงนี้เลยก็คล่องมืออยู่ค่ะตรงนี้อ่าถัดลงมาในตัวนี้นะคะบอกเลยว่าจะเป็นเกียร์นะคะตัวนี้ เกียร์ห้า speed ค่ะตัวนี้เป็นเป็นเกียร์ห้า speed นะคะ หัวเกียร์นะคะหุ้มด้วยตรงนี้จะเป็นหนังอ่า เข้าหัวเกียร์ถัดลงมาจะเป็นที่วางแก้วนะคะก็จะมีอยู่สองสองช่องเลยที่วางแก้วนะคะตรงนี้อ่าแล้วประเด็นที่สำคัญเลยแก้มบอกเลยตัวนี้นะสร้างมาจริงๆค่ะบอกเลยว่านะคะเฉพาะที่พักแขนเราเนี่ยเขาจะมีนี้ให้ค่ะที่ชาร์จแบตด้านในอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะที่ชาร์จแบต แต่เขาจะมีสอง step นะ ดูได้ แต่ตอนนี้มันจะแกะออกไม่ได้นะคะมันจะติดมาเลยนะคะโอ้ยข้างในใหญ่มากเลยดูดิ ใส่ของได้เยอะอะด้านนี้นะคะจะมีที่ชาร์จแบตให้ด้านใน เดี๋ยวเราขยับมาอีกนิดนึงด้านบนนะคะด้านบนก็ไม่มีอะไรมากค่ะ โดยใช้งานก็แบบสไตล์เท่ๆเนาะก็จะมีแบบเก็บแว่นให้นะคะที่ใส่แว่น อันนี้ใหม่เอี่ยมนะคะหลังคงหลังคายังนิ่งเลยค่ะนะคะแล้วก็มีไฟนะคะระบบไฟเวลาเราหาของกลางคืนไม่เจอเนาะอืม ตรงนี้ ส่วนนะคะที่บังแดดนะคะตรงนี้อ่าฝั่งนี้นะคะแก้มบอกเลยว่าจะมีกระจกให้ เนี่ยสำหรับพวกแบบมีผู้หญิงรักสวยรักงามนะ อ่ะแต่ว่ามันจะไม่มีไฟให้นะ อ่าจะมีกระจกให้นะคะฝั่งข้างคนขับแต่ฝั่งข้างคนขับเนี่ย มันจะไม่มีมันจะไม่มีกระจกให้แต่จะเป็นบังแดดเฉยๆ แต่ไม่เอี่ยมเลยนะคะไม่มีรอยไม่มีดำเลยค่ะเดี๋ยวไปดูในแคปกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำคัญมากถ้าไม่มีมันเราขับรถไม่ได้แน่นอนเบาะค่ะ นะคะเดี๋ยวแก้เปิดแคปให้ดูดีกว่ามันจะได้ดูกว้างนะคะดูชัดเจนสไตล์เมื่อแคปก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะตรงนี้แน่นตัวนี้นะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะอ่าส่วนด้านศีรษะนี้จะเป็นโค้งเว้าเข้ากับพอดีตัวเราเลย ด้านข้างก็จะห่อหุ้มประมาณนี้ช่วงนี้เราพอดีเลยค่ะนะคะพูดถึงนะคะส่วนมันจะแอบแฝงไปด้วยตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะจะเป็นเบาะสีเทาตรงด้านกลางนะคะมันจะนูนขึ้นมาหน่อยให้มันหนุนหลังหลังหลังเราให้เราแบบนั่งสบายนะคะตอนนี้อ่าปรับเลื่อนหน้าได้ค่ะนะคะตรงนี้ปรับพับนี้นะคะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็เป็นด้านนี้นะคะ อ่าเดินหน้าเดินหลังนะคะเบาะก็จะอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเบาะที่ปรับ ถัดลงมานะเดี๋ยวเรามาดูแคปกันตัวนี้ก็จะเป็นนะคะแคปก็จะเป็น เหมือนเดิมค่ะเหมือนด้านด้านนี้เลย ปกติรถรุ่นอื่นใช่ไหมคะมันจะเป็นหนังนะถูกไหมแต่อันเนี้ยเขาเขาสร้างมานี่แมทกันเลย ตรงกลางก็สีเทาเหมือนกันนูนมาหน่อยเพื่อให้หนุนหลัง เวลาเรานั่งแล้วมันสบายถัดลงมาตรงนั่งนั่งตรงนี้แหละเป็นแคปเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นหนังเห็นไหม อันนี้ก็คือทำออกห้างมาเลยนะคะตอนนี้เป็นหนังออกห้างมาเลย จะมีแผ่นรองทงรองรองเท้าให้นะคะเป็นแผ่นรองเท้านะคะตัวนี้ติดรถมาเลยค่ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใต้เบาะเนี่ยมันมีอะไรนะคะตัวเนี้ย ที่แก้มจะเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บอะไหล่นะคะพวกแม่ลงแม่แรงของรถมันที่ติดรถมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ชึบ ตัวนี้มันเปิดมันเปิดได้ค่ะตัวนี้ นี่ตัวนี้นะคะจะเป็นแม่แรงนะคะ เวลารถเป็นอะไรนะคะอยู่ตรงไหนยังไงนะคะตรงนี้อ่านี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงแคปนะคะที่เรานั่งนะคะอยู่ตูดเราเลยแหละ อันนี้จะเป็นแม่แรงนะคะ ช่วยในการเปลี่ยนเรารถอ่าเสร็จละเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน มีสองช่องนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเก็บอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไปเลยแถมมาพร้อมใช้งานทุกอย่างแกบอกเลยรถไม่เคยบรรทุกหนักด้วย อืมนี่แคปเปิดได้เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยสองฝั่งนะคะออปชั่น ลำโพงนะคะคู่หลังสองสองตัว อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ชึบ อันนี้อึ๊บอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันมันเก็บอะไรเนาะตรงนี้อ่าเครื่องมือเห็นไหมคะ มันจะแยกกันนะคะฝั่งนี้จะเป็นเครื่องมือ ตรงนู้นฝั่งมันจะเป็นแม่แรงนะคะ อ่าตรงนี้ นะคะลูกค้าจะได้รู้ว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะอ่าอะไรแม่แรงหาตรงไหนเห็นไหมคะพอมีที่เก็บนะคะของมันเป็นสัดส่วนนะคะการนั่งก็ไม่แคบนั่งสบายอยู่ค่ะนั่งได้เต็มที่ถ้าคนตัวเล็กๆนะคะด้านหลังก็ได้ ได้ประมาณสี่คนอะ ได้อยู่ เห็นอย่างนี้แต่บรรทุกได้เยอะขาดไม่ได้นะคะตัวนี้เลยที่ปัจจัยและหัวใจสำคัญของรถถ้าไม่มีมันเนี่ยขับเคลื่อนไม่ได้แน่นอนนะคะตัวนี้มาดูเรื่องเครื่องกันค่ะนะคะตัวนี้นะคะ เครื่องนะคะแรงม้านะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าเนาะอ่าส่วนแรงบิดของมันนะคะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบนะคะนิวตันต่อเมตรอ่าตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเป็นสี่สูบนะคะอ่าเป็น บี เอ็น Turbo นะคะตัวนี้คันหน้าเดิมเนาะหม้อน้ำเดิมนะคะสติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะคะสีที่แต้มออกจากโรงงานนะคะอ่าตรงฝาหม้อน้ำนี่นะคะยังมีสติกเกอร์เตือนอยู่เลยนะคะตรงนี้ อ่าดูได้บอกเลยว่าความคงเดิมของมันแกบอกเลยว่ารถสวยจริงๆ หมื่นสามโลเนี่ยแกบอกให้รถไม่ช้ำเลยนะจริงค่ะแล้วก็ประหยัดราคากว่ารถป้ายแดงแก้มบอกเลยว่าโอ้โหเกือบสามแสนน่ะถูกไหมอืมแต่ตอนนี้แก้มจัดโปรดีๆด้วยให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้แบตใหม่นะคะตอนนี้ใหม่หมดเลยแบตใหม่ใช้งานมาน้อยมากนะคะ คือออกรถคันนี้ไปแทบไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้าแกบอกตรง <laughs> อย่างเดียวอะที่ลูกค้าที่เราต้องทำนะคะติดแผ่นกันความร้อนนะคะถ้าลูกค้าสังเกตได้เลยค่ะลูกค้าถ้าท่านใดไม่มีนะคะติดแผ่นกันความร้อนเนี่ยฝากระโปรงจะไปเร็วสีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แค่นี้เองนี่คือถือว่ารถใช้งานที่คุ้มค่าจริงๆค่ะแก้มบอกเลยนะคะออกคันนี้ไปนะคะถามว่าแก้มมีโปรโมชั่นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวแก้มแจ้งท้ายคลิปนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะราคาคันนี้นะคะแก้มขายอยู่ <laughs> อยากรู้แล้วล่ะสิคะว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหม คันนี้นะคะแก้มขายอยู่เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยว อ่าแก้มขายอยู่นะคะราคาคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าสนใจนะคะแก้มบอกเลยลูกค้าเครดิตดีหรือว่าติดปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะสามารถทิ้งเบอร์โทรนะคะไว้ใต้รีวิวนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแก้มบุ๋มโทรไปให้ข้อมูลนะคะแก้มตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวน์นะคะแล้วก็มีดอกเบี้ยฟรีแล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะสุดท้ายคลิปนี้เนาะก็อย่างที่บอกอย่าลืมนะคะเข้ามาดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็สับตะไคร้แก้มด้วยนะคะแล้วประเด็นที่สำคัญนะคะตอนนี้เป็นโควิดวันนี้แก้มไม่ได้ใส่แมสไม่ใช่อะไรค่ะแก้มเขาใส่มาแต่ทีนี้เวลาพูดอุ้ยอุ้ยกลัวให้ข้อมูลลูกค้าไม่ได้ถนัดก็เลยต้องขออนุญาตถอดแมส ที่วิสารนะคะทีนี้เราก็จะมีนะคะของแถมให้นะมีน้ำดื่มนะคะมีแอลกอฮอล์นะคะมีผ้าปิดจมูกมีแมสให้นะคะถ้ายังไงลูกค้าก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าวิสารนะคะก็เป็นห่วงลูกค้าทุกคนเหมือนกันนะคะถ้ายังไงวันนี้แก้มบุ๋มขอลาไปก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะว่าแก้มจะมารีวิวอะไรให้ลูกค้าดูโอเคนะคะสวัสดีค่ะ